ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญกับน้องดานะคะ สวัสดีจ้าก่อนเร็วสวัสดีจ้าก่อน จ้าก่อน อมอะไร อู้ลูกหมาน่ารักมากเลย
น่าน่ารักเป็น
อู้น่ารักมากเลยอยากไปถ่ายเอาแต่กลัวแม่มันกัดวะ น่ารัก
ถ่ายตรงช่วยถ่ายตรง ว่าสมินเด้อ
อืม น่ารัก น่ารักมากเลย
อะไรแจ๊กจะทมตบตั้งไว้
เออ ไม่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 ต้องไปโตนะเอาไว้แค่นี้พอดู
เอาไว้แค่นี้ก็ไม่ต้องให้
เออ
ตัวจะจะอม
เดี๋ยวให้ดูลูกหมา ดูลูกหมากัน ไม่กล้าไปใกล้แม่เขา น่ารักอ่ะ ไม่กล้าไปใกล้แม่เขาไม่ให้ไป ฝนจะตกอีกแล้วซ้ำเติมอะไรนักหนานี่ น้ำท่วมหมดแล้วเข้าบ้านหมดแล้ว จ้าจ้า จ้า จ้าจ้าจ้า จ้าก่อนเลยจ้าก่อน เดี๋ยวยูโรมาตีมาเลยยูโร เออมันไม่จ้าเร็วๆ โลมาตีมันก่อนเลย มือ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  มือเก่ง ตก ตก
น้องมันตื่นแล้ว ทำไมมันกำลังล้างตัวให้พี่
ดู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  ดูความดื้อค่ะดูความดื้อ จะลงจะลง จะลงค่ะ ดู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  ดูดู ดูดูดูค่ะดูค่ะ ดูค่ะดู ดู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 เอาแม่กูโอ๊ย จับหลานไม่ทัน โอ๊ยตายตาย จับไม่ทัน โอ้ยลือตะกอก เตะ
จ้า จ้ากินมากเลย
เฮ้ย